ผลงาน เล่นนานเลยนะทุกคน เอาเอาเอาได้แล้ว เอามามา มามา นี่นะ วันนี้ก็ได้มา ก็หมาย ที่ อี พี ที่แล้วที่ผมมานะครับทุกคนก็ วันนี้ก็จะมาลงตรงนี้อีกวันหนึ่งนะ ว่าวันนี้จะเป็น ยังไงนะครับทุกคนก็มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ฟ้าครึ้มๆอยู่นะวันนี้ ลงตรงนี้นั่นแหละ โอเคก็ไปวางเบ็ดกันเลยเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ โอเคนะครับทุกคนโอเควันนี้ก็มาลุยกันวันหนึ่งนะ สวัสดีมิกรักนักปลาทุกคนนะครับวันนี้ผมก็ได้มาพาทุกคน ก็มาลงที่หมายที่ อี พี ที่ผมมาลงนะทุกคนก็เช้านี้ก็ โยน เบ็ดเลยนะครับทุกคนเออนี่ผมให้ทุกคนพาเดี๋ยวผมพาทุกคนนะมาชมวิวก็เป็นไร่มังเลยไร่มันสำปะหลังนะทุกคนตรงเนี้ยเขาปลูกมันเยอะเนาะ เออ มีกล้วยด้วยนะ นี่ทางเข้าก็ นี่นะครับ ถนนใหญ่ ก็ทางเข้ามา เล็กนิดเดียวนะ อ้าวโอเคนะครับทุกคน หนูก็จะมาลุย วันนี้อีกวันหนึ่งนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้เป็นบรรยากาศที่ดีนะทุกคนมันมีต้นกอไผ่สองต้นตรงนี้นะก็มีมีพวกต้นไม้เนี่ยก็ตรงนี้มันเหมาะแก่การตกปลาจริงนะ <laughs> ตรงนี้บรรยากาศโคตรดีเลยนะทุกคนก็วันนี้นะทุกคนผมก็มากันสองคนครับทุกคนก็มากับพี่เขยผมนะก็มาลุ้นกันนะครับวันนี้จะได้สักกี่ตัวกันนะแล้วจะมีลุ้นหรือเปล่านะทุกคนก็ไปลุยกันเลยนะครับวันนี้ลุยกันทั้งวัน ครับผม
โอ้โหนะ
ได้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 
ปัง
ตัวนี้ของใหญ่ตัวนี้ของใหญ่ตัวนี้ของใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวกูค่อยๆเล่นก่อน ยี่เอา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 ไม่ใช่ไม่ใช่เอาหน้าออกดิ
เอาไหนออกเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไอ้
ตัวเนี้ย
ใช่
โอ้ยนี่ก็โดนด้วยแล้วเนี่ย
เอาเอา
ว้าวว้าวว้าว
เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นแต่ขอเล็กด้วยไง เอาไว้เอาไว้ข้างบนเอาไว้ข้างบนก่อน
จริงเลย อู้ อู้ อู้อู้ มันไม่เอาจริงๆเลยเว้ยอุ้ยอุ้ยเอาจริงเหรอ้อุ้ย
โอ ย
ตึงเลยเนี่ยติดแล้วมั้ง
ยี่ยี่ยี่ไปวัดดิ ไปวัดมา วัดเลยวัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอให้มันกดอีกรอบนึง หนักไหม มันเล็กก็ดึงมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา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  อย่าอย่ายกกว่านั้นโอ้
เฮ้ยโยมมาได้เลยตัวนี้
เอา เอาไปเอาไปปลดเลยเอาไปแกะตะขอก่อนแล้วก็ให้มาใหม่ เร็ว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 เริ่มยอมละเริ่มยอมละ
ออกไหมตึงยัง
เอาอ่ะ มันไปอีกแล้วอ่ะ มันไปไกลแล้วอ่ะ
เพียง
มันต้องรอให้เห็นตะกั่วก่อนนะ ดูดิ
ไม่อยากสองสามโลได้ตัวเนี้ยไม่ใหญ่อยู่
ไม่รู้ดิ
วิ่งโชว์ใหญ่อยู่
ดูดิ ยาวเลยเนี่ย เมื่อกี้มันยอมแล้วแหละ
แรงเดี๋ยวหมดแรงมันก็ยอม แต่ขอเล็กไปอ่ะอุ้ยตัวปลามันใหญ่ไป
ใช่ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ เดี๋ยวต้องรอให้มันขึ้นลอยให้มันลอยก่อนนะ ให้มันลอยก่อนนะ ให้มันลอยก่อนนะ โอเคมันเริ่มยอมแล้ว เอา ตักโอ้ โอเค เพราะยงนะแรงไม่พอ
ไม่งอแล้วมั้ง สองกิโล
เหี้ยเอ้ยตะขอศูนย์จุดห้า
อู้สองโลกว่าสามโล
โอเคเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะ นี่
งอนวันนี้
ผลงาน เล่นนานเลยนะทุกคน โอ้ เป็นไง สุดยอดตัวนี้น่าจะมีไซส์สามนะตัวเนี้ยประมาณสองครึ่งกับสามนั่นแหละ น้ำหนักประมาณนะ สุดยอดสุดยอด นั่นน่ะไอตัวเนี้ยมันพันไอตัวไอไส้เดือน
เดี๋ยวเอาสองตัวนี้ไปเก็บอ่ะ
ฮะ
ไม่เอาสองตัวนี้ไปเก็บมาเอาตัวใหญ่เนี่ยเหรอ
อ๋อ เออว่ะ ลืมว่ะ ลืมว่ะว่ามันได้สองตัวด้วย นี่ทุกคน มา มันจะเงียบมันก็เงียบเลยนะ มันมามันก็มาอย่างนี้ทุกคน สองไอตัวเนี้ยตะเพียนสองตัวด้วย เอาได้แล้วเหรอ ปลาอะไร เอาเอาเอาได้แล้ว เอามามา ย่อมาเออ ได้แล้วได้แล้วดีนะที่มาสองคน <laughs> กำลังแนะนำตัวเลยได้แล้วนะนี่ตัวนี้ หลุดแล้ว
หลุดแล้วโอ้ยพอดีเลยไม่ได้แก่อ่ะไป
หลุดแล้ว ได้แล้วนะนี่ตะเพียนก็ซ้ายฝ่ามือนะทุกคน นี่นะซ้ายฝ่ามือ เห็นไหม
ได้ ได้อยู่เอาแบบยัง
ตะเพียนเหรอ ตักไหม
ไม่รู้ เปล่าเหรอ
อ๋อ
อืม โชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ได้แล้ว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  ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้นี่ต้องตักนะ กลัวมันติดไม่ดี ถ้ามันหลุด ได้แล้วปลาตะเพียนมาอีกแล้วนะ
ถ้ามันเข้ามาแล้วมันจะเข้า
ตักไหม
ตากี้ ไปดู ตกเลย
เยอะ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  มามา อืม ไอ้เหี้ยไม่คนลื่นนะ
ไปไป เปิดเปิดเปิด
ติดเม็กโฟมไปด้วย ปาน สาเหตุที่มันเงียบก็เพราะว่าเหยื่อมัน อาจจะละลายเลยนะไอ้ตรงที่มันอยู่ตะขอ ไอ้แล้วเก็บเก็บเก็บ นี่นะทุกคนผลงานรวมวันนี้ จะให้ทุกคนดูนะ ว้าว นี่นะครับทุกคน ผลงานรวมวันนี้ ปลาสวาย ตะเพียนไซส์สวย นี่ทุกคน ตัวนี้ ตัวเดียวนะไซส์งามงาม ว้าวเรียบร้อย ก็โอเคนะทุกคน วันนี้ก็ต้อง อี พี นี้ก็ต้องขอลาทุกคน เพียงเท่านี้นะทุกคนก็ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า ว่าผมจะไปลุยกันที่ไหนต่อนะทุกคนก็ ติดตามเอาไว้นะ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับทุกคนบายละ